สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวจี้ที่ได้ทำการปลดจากลูกอมดาวนะครับผมซึ่งจี้ชิ้นนี้ก็แน่นอนว่าเป็นจี้ที่ผมอยากได้มามากเลยนะครับผมจี้ชิ้นนี้ก็คือเป็นสมุดบัญชีแลกเปลี่ยนนะครับผมก็ แน่นอนว่าได้มาที่เรียบร้อยนะครับผมลูกอมดาวก็ตอนนี้คือบอแบแล้วครับผมเพชรก็หมดแล้วอยู่เช่นกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็รู้สึกผมจะใส่เป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะมีหมวกกำแพงเหล็กนะครับผมออฟป้องกัน2วงเขียนแบบเราประกาศออฟป้องกัน3สมุดบัญชีแลกเปลี่ยนออฟค่าก่อสร้างมาเบิร์และ4แก้ไม่ได้กับขังออฟแต่หนังฟ้าคือดูไปไปมาๆนะคือจี้มันแบบว่า มันเล่นได้เหรอแบบนี้ก็ เอาตามตรงนะคือผมอะยังไม่ได้ทันคิดเลยว่าผมจะจัดยังไงนะครับผมก็ได้มาแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเกมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคเราจะไปกันเลยนะครับเอาผมตาแรกก็เจอกับพระสุทนนะครับผมพระสุทนก็ดูที่ข้างล่างแล้วผม สวยดีนี่ก็เรามาดูที่ของพระสุทนนะครับผมที่พระสุทนก็ได้แก่คือ1ฮาโลวีนบัตรเฉินปาร์ตี้ออฟป้องกัน2แก้มเหล็กกับหัวออฟป้องกัน3ถุงมือยาแมงมุมออฟตะนางฟ้าและ4มีจักรพรรดิที่ถูกผูกออฟป้องกันคือมึงใส่ป้องกันมาแบบ โอ้โหใส่ป้องกันมาเต็มเหนียวเลย สุดยอดโอเคเรามาดูกันนะครับผมว่าพระสุทนจะทำยังไงก็ รู้สึกว่าจะ ผมมีแววว่าผมจะโดนเล่นแล้วเนี่ยดูสภาพ เนี่ย โอเคทอย12ครับผมมาเดี๋ยวเราจะ ไปที่สตูดิโอถ่ายภาพกันก่อนเลย ตามธรรมเนียมโอเคแล้วทอย12ครับผม คือถามว่าผมเคยเล่นตัวนี้ไหมเอาจริงนะ ไม่เคยอ่ะเอาจริงๆผมไม่เคยได้เล่นเลยตัวนี้แม่งถือว่า มันแอบยากพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคมา เอาละมาพระสุทนได้เวลาขอ สวยมา ในพื้นที่ภายในแถวผมจะมาตรงนี้เลยนะครับผม มา ยืบดูด สวย แลกเปลี่ยนด้วยขโมยการ์ดดวงขังอีกไอ้เหี้ยโคตรเจ็บ โอ้ เชี่ยเจ็บอยู่นะ คือถามว่าทำไมผมพูดอย่างนี้คือเจ็บโคตรโคตรเลย ป้องกันครับเพิกเฉยอ้าวไปไหน ดีๆเด้อ เอ้ยกลับมาที่เดิมกูทอย11อะไอ้เหี้ย11ครับ double 10ไม่โดนเลยเฮีย โดนยากโดนเย็นทอย9ครับ สุดยอดสวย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 ไป แล้วก็มาตรงนี้ครับผมที่เดิม ดูด ป้องกันออกป้องกันออกแล้วไงมานี่ มานี่จ้าโอ้โหสลับเงินอีก ไม่ชอบอ่ะไม่จบไวนะอันนี้ถือว่าจบไวมากตาที่2ก็เจอกับโอ้โหป้าป่าฟรีเลยเหรอเนี่ย ป่าฟรีเลยโอ้โห จีแท้ๆท่าทางแกจะจัดหนักอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวทางเราก็กูไม่ไว้หน้ามึงแล้วกันอ่ะ <laughs> ฉันก็ไม่ไว้หน้าพวกเธอแล้วกันมา โอเคมาออย2ครับมันรู้สึกเดวิลซินจะไม่ถนัดเลข2นะดูจากสภาพ11ครับ ทอได้9อ่ะยังถือว่าอนุโลมไปได้ โดดครับสวย โอเค เดี๋ยวผมยืนตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับผมโอเคมาดูที่ของเฟย์ก่อนนะผมที่ของเฟย์จะประกอบไปด้วยคือ1หมวกนินจาออฟออกเกาะ2วัวเทียมแบบราชามาเบิลออฟมาเบิลเฮงกู้3ปืนฟองสมุนนางฟ้าออฟป้องกันและ4หมีแชมเปี้ยนออฟกันฟ้าไอหมีแชมเปี้ยนอ่ะคือน่ากลัวในระดับหนึ่งเลยนะครับผมโอเค ทอย12ครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราจะทอย9นะครับผม ทอย9ครับ น่าจะออกสวย ยังพอได้อยู่โอเคมาตรงนี้ครับจึ๊บ ดูดเจ็บอยู่อ่ะบอกเลยว่าเจ็บอยู่อ่ะขโมยอีกไอ้คนเฮ้ยผมชอบนะจริงๆในสไตล์ของการเล่นอ่ะผมชอบอย่างหนึ่งผมจะมาตรงนี้ครับ ไม่โดดด้วยสุดยอดเลยโอ้โหเสียเงินเยอะ คือถามว่า มัน กวนไหมคือกวนมากนะอีจี้ตัวเนี้ยคือผมพูดเลยว่าแนะนำว่ามึงแลกมาเหอะ จริง แลกมาเหอะแม่งผมพูดว่ามันเป็นจี้ที่แบบว่าดีอ่ะดีโคตรเลย โอเคไม่โดดจ้ะออย5ครับเดี๋ยวเฟย์มันจะได้เงินแล้วดูจากสภาพถ้าเกิดมันวนอ้าวไม่วน6ครับ โอเค double 6สวย ดูดครับ สวยครับแลกเงินครับทอย2ครับ โอเคออก5เนี่ยคือผมพอรู้แล้วว่ามันทอยเลขอะไรยากสุดสำหรับ EDWC นะคือผมว่าบางตัวละครอ่ะมันจะมีเกรดของมันอยู่อัตโนมัตินะครับผม โอเคมาน่าจะตายแล้วมั้งขายเมืองครับ โอเค สวย ครับผมตาที่3ก็เจอกับ เลน่าชุดว่ายน้ำเลยเหรอ โอ้โห มี เยอะเลยเนาะ คนนี้ โอเคมาเราก็ปักพร้อมลุย มาลุยเลยดีกว่ามาแม่สาวน้อยทอย2แม่สาวน้อยทอย3พอโห ตายงานนี้น่าจะยากหน่อยนะครับผมโอเคเรามาดูจี้ของเลน่าชุดว่ายน้ำผมเลน่าชุดว่ายน้ำก็จะมี1หมวกเกียวออฟค่าก่อสร้าง2อุปกรณ์เก็บบัตรซูเปอร์ไดเมนชั่นออฟตัว3ช่อง3แก้วเมฆกอบหัวออฟเพื่อเข้ามาทางและ4เจ็ตแพดโลกออฟป้องกัน ทางกลับก็จะมาแบบ ป้องกันรัวๆเลยเนาะ โอเคไปตรงไหนครับ จะเล่นวิกตอรี่อะซีท่า เนี่ยดูเชิงก็ดูออกอยู่ เราจะไปไหนครับ อ๋อจ่ายเลย สร้างหลุมดำ อ้าวดูดออก what the โอ้โห what the อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวผมป้องกันออก เดี๋ยวนะอ๋อโดนเชิญถ้าโดนเชิญจะอีกแบบหนึ่งโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคจำไม่ผิด มีตัดนางฟ้าไปสองครับ จำได้อยู่ว่าไม่มีตัดนางฟ้าแต่ดีอย่างหนึ่งนะไอเดวิซินอ่ะคือไม่สามารถเพิ่มเงินได้เป็นอัตราส่วน นี่คือผมชอบมาก เดี๋ยวผมจะทอย9ครับ ผมจะเล่นแบบหนักๆเลย โอเค มาตรงเนี้ยเอาสิ สู้หลายเคสอะอ่ะมาดิสู้หลายเคส ขอเงินหน่อยสลับเงินเอานางฟ้ามาขายเมือง เอาสิ สลับเงินขายเมือง ไอ้ยัยคลิปจบไวมากเฮ้ยจบไปจริงโอ้ คือ ผมบอกว่า ยังไงอะเดี๋ยวผมขอคลิปจบไวนะคลิปอัดไปกี่นาทีเนี่ย8 นาทีเฮ้ย ยากไวมากคือแบบ ผมอยากจะบอกว่าอีจี้ตัวเนี้ยคือน่ากลัว น่ากลัวมากนะครับผมคือใครประมาทอ่ะ คือตายอ่ะ มันสามารถแบบสลับเงินอ่ะสมมุติว่าผมอ่ะเงินน้อยใช่ป่ะแล้วฝ่ายตรงข้ามเงินเยอะแล้วผมไปดูดอ่ะมาใช่ป่ะไอตาเมื่อกี้ไอตาก่อนนั้นอ่ะพอดูดปุ๊บมันสลับเงินทันทีพอสลับเงินเท่านั้นแหละเหวออ่ะคือมันเหวอหมดเลยอ่ะคือทุกอย่างมันเหวอหมดอ่ะ แล้ว จี้ชิ้นเนี้ยราคาผมพูดว่าถูกมากๆผมพูดว่าผมกล้าพูดเลยว่าเป็นจี้ที่ถูกมาก 12,000 ลูกอมดาวนะครับผมใครที่มีแล้ว ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมแต่ใครที่ยังไม่มีแนะนำว่าคุณมาแลกซะก่อนที่ เขาจะรู้ตัวว่าจี้ชิ้นนี้คือน่ากลัวคือมันเป็นอย่างนี้2รอบแล้วไอ้รอบแรกรู้สึกผมจะ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นแม่เหล็กนี้ เป็นแม่เหล็กกักขังผมนึกออกแล้วมันเป็นแม่เหล็กกักขังนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปที่จี้เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าแม่เหล็กกักขังผมปิดยากมากเลยเหมือนกันนะผมแล้วมันมีรอบนึงอ่ะแปลงทาสี 30,000ผมจำได้ผมไม่ได้ทำลูกอมดาวแปลงทาสี 30,000 สรุปคือได้ใช้กับอาชานะครับผมคือผมพูดเลยว่า <laughs> น่ากลัวนะครับผมแล้วก็รู้สึกจะยังมีจี้ชิ้นหนึ่งนะครับผมรู้สึกราคาจะตกอยู่ที่ 25,000 แต่ว่าเป็นจี้ถือว่าคอมโบดี อยู่เหมือนกันนะผม ก็ตอนนี้คือไปไหนเหมือนกันนะครับผม อันนี้คือ40,000ลูกอมดาว อันนี้ผมจำได้40,000ลูกอมดาว แล้วก็แปนไฮเทครู้สึกผมได้ฟรีมา แต่ว่าราคาผมจำได้ว่ามันเท่ากับป้ายไม่ขายคือ40,000ลูกอมดาวนะครับผม โอเค ก็จี้ชิ้นนี้ผมแนะนำว่าแลกมาเถอะครับผม เพื่อ การโต้กลับที่แบบว่าน่ากลัวมากๆนะครับผม คือจี้ชิ้นนี้สามารถป้องกันอาชาได้ไหม คือป้องกันได้ เพราะว่าอย่างน้อยโล่อาชามันจะได้เสียไง เวลาสลับเงิน มันไม่ได้แค่สลับเงินนะ มันเสือกสลับการ์ดด้วย คือโล่อาชาจะเสีย2ครั้งนะครับผม คือเผื่อแบบว่าใครงงว่าโล่ของอาชา มันมีข้อดีถือว่าเยอะก็จริงแต่ข้อเสียคือแม่งจะต้องแบบว่ากูต้องมายอมเสียโล่บ้าง เสียโล่เพราะการ์ด เสียโล่เพราะเงิน อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็แนะนำว่า ประมาท ถ้าเกิดเล่นอาชาแล้วคุณเจอจี้ชิ้นเนี้ยประมาทเมื่อไหร่คือคุณอาจจะมีสิทธิ์แพ้เพราะไอ้จี้ชิ้นนั้นตัวเดียวเลยก็ได้นะครับผมโอเค ซึ่งคลิปนี้ผมว่าน่าจะหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับผมผมพูดเลยว่าโหรู้สึกภูมิใจที่ได้จี้ชิ้นนี้มาแบบว่าไม่ขาดสายเลยนะครับผมเป็นจี้ที่ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับผมโอเค ซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดและฝากกดซับไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดกันได้จริงๆโปรดขออภัยอย่างยิ่งนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย